กราบขอโอกาสท่านพระอาจารย์มหาปัญญาเพื่อนสัทธมิก พร้อมแล้วก็ ทวนเข้าหาจิตใจตัวเอง ว่าเราเป็นคนแบบไหน การเลือกคบคนเนี่ยสำคัญแต่การรู้จักตัวเองสำคัญกว่า เราเป็นคนที่อ่อนแอไหม อ่อนแอทั้งสภาพจิตใจ อ่อนแอทั้งสภาพร่างกาย เราเป็นคนที่มีความฟุ้งซ่านเยอะไหม กระจายออกไปทั่วเลยเราเป็นคนที่ มีความเชื่องมงายหรือเปล่า เราต้องรู้จักตัวเองว่าเราเป็นคนแบบไหนเลย ถ้าเราเป็นคนที่อ่อนแอมากเนี่ย ถ้าเราเลือกคบคนที่เข้มแข็ง มันก็ง่ายในการที่เราจะ เข้มแข็งขึ้นมาได้บ้าง เราก็จะไม่อ่อนแอเหมือนที่เป็นอยู่ เจออะไรนิดอะไรหน่อยก็เศร้าหมอง ซึมโง่ เนี่ยพวกอ่อนแอเป็นอย่างนี้หมด ดูช้าๆดูซึ่งซึม ถ้าอ่อนแอต้องคบคนที่เข้มแข็งไว้ เราต้องรู้จักตัวเองจริงเราเป็นคนแบบไหน ถ้าเราเป็นคนที่ฟุ้งซ่านมาก คิดไปได้ไกลๆอนาคตบ้างอดีตย้อนหลังบ้างพวกนี้ต้องคบคนที่เขาทำสมาธิ อยู่ใกล้ๆคนทำสมาธิบางทีเราก็อยากนั่งสมาธิบ้าง ส่วนพวกที่งมงายเชื่อมีความเชื่อที่ผิดพวกนี้ต้องคบคนพวกปัญญาเยอะๆมันจะฆ่าความเห็นผิดได้ เนี่ยถ้าเรามาใหม่เนี่ยเรานั่งทบทวนตัวเองนะ อ่อนแอไหม ฟุ้งซ่านหรือเปล่า หรืองมงาย เชื่อ ในเรื่องกรรมเกินไป งมงายในเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรามากพวกนี้ เราก็จะเลือกถูกว่าเราอยากคบคนที่แข็งแรง เข้มแข็งผ่านอุปสรรคได้มาก อยากคบคนที่เขามีความสงบนิ่งเพราะเราเป็นคนที่ฟุ้งซ่าน อยากคบคนที่เรื่องของความจริงพวกปัญญาเยอะพวกเรื่องความจริงสำคัญ ไม่นั่งมาคิดย้อนหลังเยอะ เนี่ยถ้าเรารู้ จักตัวเองมากๆเราก็จะทำอะไรได้ง่ายขึ้น ความรู้สึกตัวเนี่ยแหละทำให้เรารู้จักตัวเองได้มากขึ้น ถ้าเรา รู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ยศีลไม่ต้องรักษาเลย เวลารู้สึกตัวขึ้นมาเนี่ย พวกอ่อนแอพวกฟุ้งซ่านพวกอะไรพวกนี้ครอบงำจิตใจเราไม่ได้หรอก ศีลเราก็ไม่ต้องทำด้วย ถ้ารู้สึกตัวขึ้นมา เราจะต้องรู้สึกตัว หรือมีสติขึ้นมาเนี่ย จนกว่าสติจะทันจิตได้ ไม่งั้นเราจะอยู่ในช่วงของอนาคตกับอดีต ความรู้สึกตัวเนี่ยมันต้องหัดทำเรื่อยๆ จนกว่าเราจะเห็นปัจจุบันจริงๆ จิตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละ จนกว่าเราจะเห็นตัวเองอยู่ปกติอยู่ถ่ายทอดสดจริงๆเนี่ย ทำยังไงดีเราจะมีสติทันจิต เขาถึงเรียกจิตปัจจุบัน ตอนนี้เราเผลอๆแล้วก็ค่อยรู้สึกตัวอย่างเงี้ยทำอะไรค่อยรู้สึกตัว ในช่วงรู้สึกตัวมันก็จะเป็นแค่ขณะเดียว แต่ช่วงไม่รู้สึกเนี่ย มันยังห่างไกลจากจิตนะ มันก็จะมีความโลภความโกรธความหลงเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างนั้นแหละ ความฟุ้งซ่านก็มี ถ้าเรารู้สึกตัวให้เร็วขึ้นมีสติให้เร็วขึ้นเรื่อยๆจนกว่าสติเนี่ยจะมาแนบจิต จิตเกิดเนี่ยสติเกิด เนี่ยปัจจุบันถึงจะเห็นปัจจุบันขึ้นมาเนี่ยอกุศลอยู่ไม่ได้หรอกกุศลก็อยู่ไม่ได้ นี่เดี๋ยวความว่าปัจจุบันเนี่ย เราต้องทวนเข้ามาทวนทำยังไงดีให้สติมันเร็วขึ้น เราต้องหมั่นรู้สึกตัวก่อนอะไรเกิดขึ้นในร่างกาย ทำความรู้สึก อะไรเกิดขึ้นในจิตใจทำความรู้สึก แรกๆมันก็ห่างอย่างนี้แหละ เครียดไปแล้วถึงค่อยรู้สึก เนี่ยมันห่างอย่างนี้เลยห่างไปเรื่อยๆเนี่ยเรายังหาปัจจุบันไม่เจออกุศลก็ครอบง่าย ตอนที่เราเผลอไปอกุศลก็ครอบงำจิต ตอนที่เราดีใจเกินไปอกุศลก็ครอบงำจิต ทำไงดีที่อกุศลหรือกุศลเนี่ยมันจะน้อยลงเรื่อยๆเราก็ต้องหมั่นมีสติหมั่นรู้สึกตัวไปเรื่อยๆ พวกนี้มันอยู่ไม่ได้หรอก ถ้าเราเร็วขึ้น อย่างเสียงพวกนี้ถ้าจิตเราทันนะ มันจะสักแต่ว่ารู้เลยมันจะเห็นแต่ธาตุรู้ สมมติบัญญัติไม่เกิดหรอก รู้แต่ไม่รู้ว่ารู้อะไร แต่ถ้าเราไม่ทันเนี่ยเราก็ได้ยินเสียงขณะหนึ่ง แล้วเราก็แปลและปรุงต่อเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่เราทำความรู้สึกตัวหรือมีสติไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นในร่างกายและจิตใจเนี่ยมีสติบ่อยๆอีกหน่อยมันจะทำงานเอง ตอนนี้มันก็ทำงานห่างๆทำงานห่างๆไปเรื่อย แต่พอมันทำงานได้เองเมื่อไหร่เนี่ยนะ ไม่ว่าเราจะหันไปทางไหนมองไปทางไหนเนี่ย มันจะไวหมดเลยเซ็นเซอร์มันจะดี เห็นอะไรมันจะง่ายหมดเพราะมันอยู่ในธาตุรู้ สติกับจิตมันอยู่แทบๆพร้อมๆกันเลย มันจะเหลือรวมลงมาเนี่ยมันจะเริ่มรวมลงมาเนี่ย เป็นเนื้อเดียวกันเลย เนี่ย ถ้ารวมลงมาเมื่อไหร่มันก็เหมือนคนทำสมาธิอะไร เข้าอัปปนาสมาธิเหมือนกัน อยู่แต่ธาตุรู้อย่างเดียว ทวนเข้าธาตุรู้ มันก็จะมีการประชุมลง ของมรรคอีก7ตัวสัมมาสมาธิก็เกิดขึ้น ตอนที่ สติกับจิตมันทันกัน คำว่าปัจจุบันก็จะเกิดขึ้นทันที เดินไปไหนแล้วก็เหมือนถ่ายทอดสดตลอดไม่มีอดีตไม่มีอนาคตไม่มีที่ว่างให้อดีต ไม่มีที่ว่างให้อนาคตมีแต่ปัจจุบัน หันไปทางไหนก็ปัจจุบันอันนี้เรามีดีเลย์เวลาหันไปมีคิด พวกปัจจุบันไม่มีคิดหรอก มาจากความรู้อย่างเดียว ฟังเสียง ได้กลิ่นก็ถึงเรียกว่าสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าดูเนี่ยทวนลงขนาดนี้เมื่อไหร่ เราก็จะหมดคลายความทุกข์เลยเพราะสติมันเร็วมาก มันเร็วเท่าทันจิต หน้าที่เราทำยังไงดีเราจะทำตรงนี้ได้ก่อน เราก็รู้ว่าเครื่องมือที่ทำให้เราไม่มีทุกข์เลยเรียกว่ารู้สึกตัว หรือเรียกว่าสติ นั่งอยู่รู้ว่าตัวเองกำลังนั่งอยู่ ถ้าเราเห็นความจริงอย่างหยาบที่สุดเลยต้องเห็นร่างกายตัวเองให้ได้ ความจริงก็คือเห็นไตรลักษณ์ ในร่างกายให้ได้ นั่งอยู่เนี่ยรู้สึกถึงร่างกายที่มีอยู่ ถ้าเราเห็นอย่างนี้บ่อยๆตอนเดินตอนยืนตอนนอนเนี่ยเห็นร่างกายตัวเองบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเห็นไตรลักษณ์อย่างกลางขึ้นมา พวกของเวทนาเดี๋ยวเห็นความทุกข์เดี๋ยวเห็นความสุข เห็นความสุข ก็เปลี่ยนแปลง เห็นความทุกข์ก็เปลี่ยนแปลงเห็นความเฉยๆก็เปลี่ยนแปลง เนี่ยเห็นความเปลี่ยนแปลงในเวทนา ถ้าเราไปไตรลักษณ์ที่ละเอียดสุด เราก็จะเห็นวัฏฏะในกลางจิตนี่แหละ เห็นการเวียนว่ายอยู่ที่จิตมองลงไปเห็นแต่จิตอย่างเดียวเลย เนี่ยถ้าเนี่ยไตรลักษณ์เนี่ยอย่างละเอียด เพราะฉะนั้นหน้าที่เลยถ้าเราดูกายได้ดูกายก่อน กายเนี่ยเป็นบากฐานที่หยาบสุดดูง่ายสุด ขยับอยู่รู้สึก นั่งอยู่รู้สึก จนกว่าความรู้สึกเนี่ยจะเกิดขึ้นเองโดยไม่จงใจ เนี่ยต้องหมั่นทำความรู้สึกอย่างนี้บ่อยๆทำความรู้สึกอย่างนี้บ่อยๆระหว่างที่เราทำความรู้สึกเนี่ยเราก็จะเห็นจิตไหล จิตไหล เวลาเราเห็นจิตไหลเนี่ยจิตไหลไปคิดได้ จิตไหลมาฟังเนี่ยเห็นจิตไหลศีลสมาธิปัญญาก็จะเกิดแล้ว เห็นจิตไหลบ่อยๆเราก็จะเห็นจิตไหลก็ส่วนหนึ่งจิตผู้ดูก็ส่วนหนึ่ง เราก็เห็นว่าจิตที่ไหลบังคับไม่ได้ เราก็จะเห็นจิตผู้ดูเนี่ย เปลี่ยนแปลงตลอด เนี่ยเราก็ดูไปเรื่อยๆพอนั่งอยู่กับกายบ่อยเราก็จะเห็นเสียงมาจิตไหลไปที่เสียง เนี่ยศีลสมาธิปัญญาก็จะเกิดตอนเห็นจิตไหลอย่างนั้นแหละ นั่งอยู่ปุ๊บเนี่ยมันซึมลงไปเห็นจิตไหลลงไป เนี่ยพอเห็นจิตไหลเนี่ยศีลสมาธิปัญญาก็จะเกิดตอนนี้พวกนี้กิเลสครอบงำไม่ได้หรอก เราก็จะอยู่กับปัจจุบันตลอด อยู่กับปัจจุบันตลอด มันก็จะมีเสียงนกบ้างเสียงแว่วๆบ้าง แล้วก็หนีไปคิดบ้างเนี่ย เห็นอย่างนี้ตลอด เนี่ยพอเราเห็นอย่างนี้ตลอดเนี่ย ความสุขที่เราบอกว่ามีจากข้างนอก สู้ไม่ได้ ความสุขที่ไม่มีการปรุงเลยเนี่ยแหละ มันความสุขจากที่มีสติแนบจิต ความสุขจากที่จิตเป็นปัจจุบันตลอด สัมผัสกับปัจจุบันที่จิตไปเกิดดับสัมผัสกับปัจจุบันตลอดเราก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง ในกายในใจเนี่ยมีแต่ความเกิดดับ เห็นกุศลก็เกิดดับเห็นอกุศลก็เกิดดับ แต่กุศลอกุศลเราก็ใช้พูดแหละพอมันเกิดดับแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะ มันมีแต่ความเกิดดับทั้งหมดในกายในใจ จิตไปทำงานทางหูก็เกิดดับมันไม่มีเสียงอะไรหรอก มันมีแต่สภาวะเกิดดับอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากเห็นความจริงของความสุขอย่างนี้เนี่ย หัดอยู่กับตัวเองให้มาก อย่าไหลออกไป ข้างนอกเป็นแค่ ปรากฏการณ์เฉยๆที่ทำให้เราต้องเกี่ยวเนื่องกัน ความเป็นพี่น้องความเป็นหลานความเป็นเพื่อนเป็นแค่ ความเกี่ยวเนื่องของความโหดร้ายของการเกิดมา สุดท้ายแล้วเราก็ต้องตัวใครตัวมัน ถ้าเราพ้นจากความทุกข์ได้พ้นจาก การปรุงได้เมื่อไหร่ เราถึงจะช่วยเขาได้ พอพ้นจากความทุกข์พ้นจากความปรุงเมื่อไหร่ เราจะเป็นปกติทันที แล้วเมื่อเราเป็นปกติเราจะช่วยความไม่ปกติได้ แต่ถ้าเราไม่ปกติเราจะช่วยความไม่ปกติให้ไม่ปกติหนักขึ้นอีก ความไม่ปกตินี่ช่วยยาก แต่ช่วยง่ายโดยเราต้องปกติ ความปกติคือการเห็นความจริงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง ด้วยจิตที่ตั้งมั่นและเป็นกลาง ไม่มีความไหลไป มีแต่ความตั้งมั่นมีแต่ธาตุรู้ เหมือนนั่งอย่างนี้แหละ นั่งแล้วก็เห็นทุกอย่างรอบตัวมีแต่ความรู้ มีแต่สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้ มีแต่รู้อย่างเดียว รู้อย่างเดียว แล้วรอคอยความเต็มรอบเมื่อเต็มรอบเมื่อไหร่ อริยมรรคก็เกิด การรวมลงของ อัปปนาสมาธิของความรู้สึกตัวพวกนี้เมื่อจิตแนบอย่างนี้นะมันก็เหมือน การทำสมาธิคณิกะอุปจาระอัปปนานะ พอรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเมื่อไหร่ก็เหลือแต่ความรู้รู้รู้อย่างเดียว แต่เป็นความรู้ที่มีปัญญา จิตก็จะส่งนอกไปแต่ไม่แปลอะไรเลย จิตก็ส่งออกไปดูส่งออกไปฟังแต่ไม่แปล มันไม่มีบัญญัติอะไรเกิดขึ้นอีกแล้ว มันมีแต่ความรู้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นหน้าที่เราทำยังไงดี ให้เรารู้สึกตัวจริงๆให้ได้ ฐานแห่งการรู้สึกตัวก็มีฐานทางร่างกายแล้ว แล้วก็ฐานแห่งการที่เราได้ฟังได้ยิน มองเห็นอะไรพวกนี้หัดรู้สึก หัดรู้สึกกลับมาที่ร่างกายแล้วก็กลับมาที่ ความรู้สึก พยายามรู้สึกเวลามันไหลไปคิดพยายามรู้สึก เวลามันหลงไปพยายามรู้สึก พยายามรู้สึกแม้เพียงปัจจุบันชั่วแวบเดียวมันเป็นปัจจุบันที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง แต่มันก็ดี เราอยากจิตรวมเราก็ลองเผลอๆกระพริบตาครั้งหนึ่งนะ จิตรวมก็ขณะหนึ่งอย่างนั้นนะ มันก็กลับมาปัจจุบันตอนนั้นไม่มีกุศลอกุศลอะไร มีแต่ความจริง มีแต่ความจริงคือเราอยู่ตรงนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องหัดต้องฝึก ความทุกข์จะน้อยลง ความจริงจะมากขึ้น ความสุขก็น้อยลงเพราะความจริงมากขึ้น มันจะเป็นความสุขที่มาจากความจริง ไม่ใช่ความสุขที่เราคิดเอาไม่ใช่ความทุกข์ที่เราคิดเอา อยู่ที่เราละเลือกแบบไหน ถ้าเราเลือกทางนี้ มันก็โหดร้ายมันต้องผ่านความรู้สึก ต้องผ่านความจริง ผ่านความจริงมันเจ็บปวดถ้าผ่านโลกแห่งความคิดเนี่ยมันมีความสุขอยู่ แต่เดี๋ยวมันก็กลับมาทุกข์อีกถ้าผ่านโลกความคิดถ้าผ่านโลกความจริงเนี่ยมันจนมันชินมันจะเชื่อเลย ว่าทุกสิ่งทุกอย่างโลกนี้ตกอยู่ภายใต้กฎไตรลักษณ์ อะไรก็เปลี่ยนอะไรก็บังคับไม่ได้อะไรก็ทุกข์ ความจริงปรากฏโลกก็เปลี่ยนเราก็ต้องหัดมองให้เห็นตามความเป็นจริง